กราบเรียนคนที่เคารพและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมาเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้
ดิฉันนางสาวณัฐนิชา พิทักษ์ค่ะ
กับผมนันตามีเดชครับ
ดิฉันนางสาวธัญพรอินทรกำเนิดค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเรื่องสปาเกตตี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ สปาเกตตี้เป็นพาสต้าที่มีคนบริโภคมากถึง สอง ใน สาม ของพาสต้าทั้งหมดที่บริโภคกันทั่วโลก และเป็นที่ได้รับความนิยมศตวรรษที่ สิบเก้า เพราะเป็นสปาเกตตี้ที่ถือว่าเป็นอาหารที่ชื่นชอบในอเมริกา ด้วยทางคุณค่าและอาหารที่อยู่ครบแปลกใหม่ และวิธีการที่ทำง่ายสะดวก สปาเกตตี้จึงกลายเป็นอาหารถูกอกถูกใจของคนในสมัยนั้นไปเลย จึงทำให้สปาเกตตี้นั้นโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทางคณะผู้จัดทำจึงนำโครงงานมาเสนอในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ที่ต้องการสนใจจะศึกษาการทำอาหารอิตาเลียน อย่างเช่นสปาเกตตี้ได้เข้าใจถึงคุณภาพวัตถุดิบมากกว่าการปรุงอาหาร และด้วยประวัติเมนูหลายชนิดที่คิดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างเว็บแอปพลิเคชันเรื่องสปาเกตตี้ สอง เพื่อศึกษาการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ สาม เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ต้องการสนใจจะศึกษาเกี่ยวกับความรู้สปาเกตตี้ค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ ขอบเขตด้านเนื้อหา หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับเว็บแอปพลิเคชัน สอง ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Photoshop สาม ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Dreamweaver สี่ ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Excel ห้า ประวัติความเป็นมาของสปาเกตตี้ หก เมนูส่วนผสมและสูตรอาหารต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ Crispy Chili Spaghetti สอง พาสต้า green sauce สาม พาสต้าครีมเห็ด สี่ พาสต้าแซลมอนครีม ห้า สปาเกตตี้คาโบนาร่า หก สปาเกตตี้ต้มยำเพรสโต้ เจ็ด สปาเกตตี้ meatball และ แปด สปาเกตตี้เบคอนค่ะ เจ็ด นะคะ ขั้นตอนการทำโครงงานและวิดีโอแสดงการทำสปาเกตตี้ค่ะ แปด เมนูแนะนำของสปาเกตตี้ค่ะ เก้า เคล็ดลับการต้มเส้นและเลือกใช้เส้นของสปาเกตตี้ สิบ พิกัดร้านสปาเกตตี้ยอดนิยมค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้เว็บแอปพลิเคชันเรื่องสปาเกตตี้ สอง มีความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน สาม มีความรู้และเข้าใจการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ และ สี่ เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ต้องการจะสนใจเรื่องสปาเกตตี้ค่ะ
โดยความรู้เกี่ยวกับเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เว็บไซต์หมายถึงหน้าเว็บเพจที่ทำขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลต่างๆ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โดยจะมีหน้าเว็บเพจหลาย ๆ หน้าเชื่อมโยงกันเป็นไฮเปอร์ลิงก์ครับ การทำงานของเว็บไซต์ก็จะมีเว็บแอปพลิเคชัน เว็บเซิร์ฟเวอร์ database และเว็บเบราว์เซอร์ครับ เว็บแอปพลิเคชันมีประโยชน์หลายประการ โดยองค์กรขนาดใหญ่เกือบทั้งหมดเลือกใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลของผู้ใช้งานครับ ส่วนประกอบสำคัญบนหน้าเว็บก็จะมีส่วนของหน้าเว็บ ส่วนของเนื้อหาและส่วนท้ายครับ รวมไปถึงโฮมเพจด้วยครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ทำนะครับ ก็คือสปาเกตตี้ โดยสปาเกตตี้เนี่ยเป็นพาสต้าที่มีคนบริโภคมากถึง สอง ใน สาม ของพาสต้าทั้งหมดครับ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากในตัวอเมริกาครับ เนื่องเนื่องในโภชนาการอาหารและความแปลกใหม่ซึ่งทำได้ง่ายครับ โดยต้นกำเนิดของสปาเกตตี้เนี่ยมาจากพ่อค้าซึ่งได้นำเส้นพาสต้ากลับมาจากการเดินทางของเขาครับ ที่ไปยังประเทศจีนอย่างไรก็ตามหลักฐานนี้ยังไม่แน่ชัดครับ ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ทำก็จะมี Adobe Dreamweaver กับ Adobe Photoshop ครับ โดยโปรแกรม Adobe Dreamweaver เป็นโปรแกรมพัฒนาเว็บไซต์ซึ่งมีคุณสมบัติครอบคลุมหลายอย่างในการทำเว็บไซต์ครับ และออกแบบหน้าเว็บไซต์หรือสร้างเว็บเพจได้ครับ และอีกอย่างนะครับ Adobe Photoshop โดย Adobe Photoshop เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำงานกราฟิกและภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์หรืองานอื่นๆก็ตาม สามารถทำได้หลากหลายมากเลยครับ
วิธีการจัดทำโครงงานนะคะ มีด้วยกัน สาม หัวข้อค่ะ หนึ่ง การออกแบบเว็บไซต์ สอง การพัฒนาเว็บไซต์ และ สาม การเผยแพร่เว็บไซต์ค่ะ ด้วยการออกแบบเว็บไซต์นะคะ ในที่นี้เราทำในหัวข้อเรื่องสปาเกตตี้ค่ะ โดยเราจะออกแบบและดีไซน์ในโปรแกรม Photoshop และนำมาเข้า Dream โดยใช้วิธีการลิงก์และเชื่อมต่อหน้า โดยทุกข้อมูลจะแสดงไว้ใน iframe ค่ะ และมี XAMPP เป็นฐานข้อมูลในการเก็บค่าข้อมูลที่ ที่สมัครสมาชิกเข้าไปรับชมค่ะ การพัฒนาเว็บไซต์ เป็นขั้นตอนที่รวบรวมข้อมูลจากขั้นตอนการกำหนดเนื้อหาการพัฒนาเว็บไซต์ และการออกแบบมาพัฒนาเว็บไซต์ ที่สามารถทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ที่ผู้จัดทำได้ทำไว้ การเผยแพร่เว็บไซต์ เป็นขั้นตอนการดำเนินการเว็บไซต์ที่พัฒนาเรียบร้อยแล้ว มาเผยแพร่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยจะต้องมีพื้นที่ที่จัดเก็บไฟล์บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเรียกอีกอย่างว่าเว็บโฮสติ้ง จากนั้นจดทะเบียนชื่อเว็บไซต์ ซึ่งเรียกว่าโดเมน ซึ่งเป็นชื่อเว็บไซต์สำหรับกำหนดเส้นทางอ้างอิงที่อยู่บนเว็บไซต์ ทำการตั้งค่าตั้งตำแหน่งที่อยู่ของเว็บไซต์ไปยังที่อยู่ของเว็บโฮสติ้ง จากนั้นโดยการเรียกชื่อและจากชื่อโดเมนที่จดบันทึกไว้ ทำการทดสอบการใช้งานของเว็บไซต์ เพื่อตรวจสอบความผิดพลาด เมื่อตรวจสอบความผิดพลาดเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เพื่อให้มีผู้เข้าชมมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ค่ะ โดยวิธีการจากผลการศึกษานะคะ โดยเว็บทั้งหมดนี้เราจะล็อกไว้ให้ดูได้เฉพาะหน้าโฮมและหน้าวิดีโอค่ะ ผลจากการศึกษานะคะ เอ่อ เราจะได้หน้าเว็บมา และเว็บของเราก็จะสามารถเปิดได้เฉพาะหน้าโฮมและหน้าวิดีโอค่ะ คือเป็นหน้าที่เราไม่ได้ล็อกไว้ สามารถกดไปดูลิงก์นอกได้ ในส่วนหน้าประวัติ หน้าเมนู หน้าแนะนำ หน้าทริค หน้าแคลอรี่ พิกัดร้านและแกลเลอรี่ และ About Us นะคะ เราเปิด เราปิดล็อกไว้ไม่สามารถดูได้ ดังนั้นเราจะต้องสมัครสมาชิกก่อนถึง ถึงจะสามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเรากดสมัครค่ะ มันจะลิงก์เข้ามาหน้าเข้าสู่ระบบ ซึ่งสิ่งที่เราสมัครไปเมื่อกี้มันจะเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลของ XAMPP ค่ะ ในหน้านี้เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วเราสามารถดูได้ทุกหน้า หน้าประวัติดูได้ค่ะ หน้าเมนู หน้าแนะนำ หน้าทริค แคลอรี่ เราสามารถดูได้หมดแล้วค่ะ ส่วนนี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างการแก้ไขข้อมูลเป็นเบอร์โทรค่ะ เมื่อเรากดอัปเดตจะเด้งเข้ามาหน้า Home ค่ะ แต่ในฐานข้อมูลตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อแล้วมันจะกลายเราเปลี่ยนเบอร์โทรแล้ว มันก็จะเปลี่ยนในฐานข้อมูลด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากที่เราท่องเว็บหรือดูในเว็บศึกษาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกด log out ได้ค่ะ โดยเมื่อกด log out จะเด้งเข้ามาหน้า Home ซึ่งหน้า Home นี้เราไม่สามารถดูได้แล้ว เราดูได้แต่หน้า Home และหน้าวิดีโอค่ะ แต่เราสามารถกลับไปเข้าสู่ระบบได้อีกครั้งค่ะ
สรุปผลการศึกษานะคะ จากการทำโครงงานพบว่าการดำเนินโครงงานนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้แล้ว คือ สร้างเว็บแอปพลิเคชันเรื่องสปาเกตตี้เป็นสื่อออนไลน์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา รายชื่อเมนูอาหาร และขั้นตอนการทำต่างๆ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและน่าชมให้กับผู้ที่สนใจในเว็บแอปพลิเคชันค่ะ ปัญหาและแนวทางการแก้ไขนะคะ หนึ่ง ปัญหาที่เจอคือ XAMPP รันไม่ได้ Apache และ MySQL ขึ้นแถบสีแดง แนวทางการแก้ไขคือ Restart เครื่องใหม่เพื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลใหม่อีกครั้งค่ะ สอง เวอร์ชัน XAMPP สูงกว่า Adobe Dreamweaver แนวทางแก้ไขคือดาวน์โหลด XAMPP เวอร์ชันที่ต่ำกว่าค่ะ เพื่อให้โปรแกรม Adobe Dreamweaver กลับมาทำงานสัมพันธ์กันอีกครั้ง สาม นะคะ ปัญหาที่เจอคือ พิมพ์เขียนตัวอักขระในฐานข้อมูลผิด แนวทางการแก้ไขก็คือ ลบตัวอักขระออก ลบฐานข้อมูล แล้วสร้างใหม่ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรศึกษาเรื่องการดาวน์โหลด XAMPP และติดตั้งให้ละเอียดค่ะ สอง ควรศึกษาและทำความเข้าใจโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบเว็บแอปพลิเคชัน สาม ควรศึกษาองค์ประกอบของเว็บไซต์ให้ละเอียดก่อนเริ่มจัดทำค่ะ
และสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผมขอจบการเสนอเว็บแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ